ทุกคน ชีวิตมันก็นานแล้วนะ ที่ มันไม่มีเอเลี่ยนออกอาละวาดอะไร แต่ว่า ฉันเข็ดไปเป็นเดือน กับ เอเลี่ยนน้ำหมึกตัวใหญ่นั่น แต่ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมีอะไรต่อไป ฉันก็ไม่รู้หรอกนะฉันก็อยู่ตรงนี้มาเป็นเดือนแล้วอ่ะ ก็แค่ใช้ชีวิตไปตามวันๆเท่านั้นมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรืออะไรน่ากลัวอีกแล้ว แต่วันนี้ฉันจะขอออกไปพักสักหน่อยละกัน พักแบบว่าวิลมชมวิวอะไรประมาณนี้นั่งดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วเหรอ มาแล้วไม่ได้แล้ว คือมันต้องใช้แบบว่า jetpack บินขึ้นไปสู้กับมัน แต่ว่าแต่ให้จะสู้กับมันยังไงเนี่ย ต้นตอมันอยู่ในวะ ตัวก็ใหญ่ตัวใหญ่มากอ่ะ จะกำมันไงวะเนี่ย รู้ปะ ไม่โดน ไม่โดนฉันรู้แล้วว่ามันต้องโดนตรงไหน หลังข้างหลังมันต้องมีต้นตอใช่ไหม ใช่เนี่ยต้นตอมันอยู่นี่ไง ยิงตรงนี้เลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเว้ย จะมันไม่ได้เลย ให้จุปาเป็นอะไรกัน จะกันได้แล้ว จะกันมัน จะกันนี่ไม่ เอเลี่ยนร้าย ออกไปเรียบร้อยเอเลี่ยนตายไวมาก แล้วก็ร่วงลงไปแล้ว คือมันตัวใหญ่ยากอะแล้ว คือมันตัวใหญ่อะแล้วเราก็สู้ยากมากอะ เราจริงแบบว่าพวกเรา ไม่มีพวกเราดิ คือยิงปืนไปมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไร จริงๆมันก็ตายไปแล้ว จมูกโคตรแหลมเลย ตัด จมูก ตัวโคตรใหญ่ ตัวโคตรใหญ่แล้วในปาก เมื่อกี้มันอ้าปากอยู่ใช่ไหมโอเค กว่าจะจัดการไอ้บ้านี่เสร็จ ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไงก็ตามล่ะ ฉันก็ได้จัดการเจ้าปีศาจนั้นลงได้แล้ว ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนบ้ามันได้ตายลงไปแล้ว เจ้าราชาปีศาจแกระวังเจอฉันแน่ๆฉันบอกไว้แค่นั้น ใครเป็นคนส่งไอเอเลี่ยนพวกนี้มา ตั้งแต่ตอนแรกละ พวกแก ได้เจอแน่